ถ้าบ้านไฟดับก็แนบรูปลิซ่า blackpink การเรืองแสงได้ในตัวเอง สำนักข่าวของเกาหลีใต้พาดหัวข้อแบบนี้เลยค่ะ แถมเขียนบทความสั้นๆ และแนบคลิปเอาไว้ในเว็บไซต์ โดยบอกว่าวันที่ สามสิบ ของเดือนที่แล้ว วาย จี Entertainment กล่าวว่าเพลงโซโล่ของโรเซ่และลิซ่ากำลังจะถูกปล่อยออกมา และเรากำลังเตรียมที่จะถ่ายทำมิวสิกวิดีโอในวันที่จะประกาศในภายหลัง แต่ล่าสุดวันที่ สี่ มกราคม ได้รับการยืนยันจาก All K-pop เสริมความมั่นใจค่ะว่า ลิซ่าและโรเซ่ถ่ายทำ เอ็ม วี เรียบร้อยแล้ว และ วาย จี ยังกล่าวเสริมว่าในกรณีของจีซู ตอนนี้เธอกำลังมีผลงานการถ่ายทำละครเรื่อง Snowdrop และลิซ่าและโรเซ่จะปล่อยเพลงเดี่ยวเป็นครั้งแรกตามกำหนดการ โดยก่อนหน้านี้เจนนี่เป็นสมาชิกวง Blackpink คนแรกที่ได้ออกเพลงเดี่ยวกว่าชาร์ตเพลงหลักในเกาหลีในเดือนพฤศจิกายนปี สองพันสิบแปด ที่ผ่านมา ในขณะเดียวกัน Blackpink ซึ่งเปิดตัวในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ได้ขึ้นสู่อันดับต้นๆของชาร์ตบิลบอร์ดของสหรัฐอเมริกา และชาร์ตอย่างเป็นทางการของสหราชอาณาจักร ลิซ่าซึ่งเป็นคนสัญชาติไทย เพิ่งเปิดบัญชีเวยปอบนโซเชียลมีเดียของจีน และมีผู้ติดตามมากถึง ห้า ล้านคนในช่วงเวลาสั้นๆ ลิซ่าเป็นที่รักของแฟนๆทั่วโลก ด้วยเสน่ห์ที่มีสีสันของเธอ เราเฝ้ารอการแสดงเดี่ยวที่ยอดเยี่ยมของเธอ และตอนนี้เรารวบรวม Airport Direct Cam มาให้ชมกัน บทความจากสำนักข่าวชื่อดังของเกาหลีใต้ News Naver ค่ะ